เราก็เลยมีความรู้สึกได้ว่าถ้าเราเปิดใจด้วยยาสีฟัน
ค่ะ
เราคิดว่าเป็นของที่พอจะคุยได้
ใช่
เพราะทุกคนมีฟันนะฮะ
ค่ะ
และอย่างไรก็ตามแต่ฟันของแต่ละคนเนี่ยต้องมียาสีฟันคู่ใจอยู่แล้วนะครั่บทีนี้การที่เราจะไปเลือกยาสีฟันเนี่ยโอ้โหมันมีหลากหลายชนิดมากเลยเราจะแนะนำยังไงว่าหลอดไหนเหมาะกับใครและมันดีอย่างไรเพราะนี่มีอยู่5แบบเลยทีเดียวครับ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะก็อย่างเช่นยาสีฟันสูตร
ครับ
Bio Herbal เป็นสูตรดั้งเดิมของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ตัวนี้จะช่วยลดอาการปวดฟันได้ดูแลใช่ค่ะเป็นกล่องสีขาว
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ ครับ
จะช่วยลดอาการปวดฟันได้ดูแลในเรื่องของช่องปากได้ดีมากเลยนะคะเราก็เลือกใน
ครับ
ผู้มุ่งหวังที่ เป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนตัวเป็นกิฟฟารีน Bio Herbal Premium Whitening ตัวนี้นะคะ
ครับ
อย่างบางท่านเนี่ยเขาก็จะมี ช่วงในเรื่องของสารเคลือบฟันซึ่งเขาไปทำทันตกรรมมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ราคาจะสูงแต่พอมาใช้ของกิฟฟารีนเนี่ยของเราจะมีตัวที่สารเคลือบฟันค่อยๆขาวขึ้นแล้วก็ช่วยให้ลมหายใจสดชื่นได้ยาวนานถึง12ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ ครับตัวถัดมาครับ
แล้วก็จะเป็นตัวที่ เก๊กฮวยผสมอิชินาเชียนะคะ
ครับ ครับ
มีวิตามินซีบริสุทธิ์ด้วยถึง50ด้วยกันตัวนี้นะคะจะแก้ร้อนในนะคะเหงือกบวมอักเสบต่างๆนะคะ
อืม ครับ
ตัวนี้สามารถช่วยได้เลยเราก็เจาะกลุ่มในผู้มุ่งหวัง
อืม ครับ
นี้นะคะถัดมาก็จะเป็น Bio Herbal Plus นะคะ
ครับ
ผู้ที่ทานกาแฟบุหรี่ต่างๆนะคะมันจะเป็นคราบเหลืองคราบควันบุหรี่ต่างๆเราก็จะแนะนำตัวนี้เพราะจะช่วยในเรื่องของตัว
ครับ
plaque ตรงนี้นะคะ
อืมครับ
แล้วก็สุดท้ายสุดนะคะ Bio Herbal Dente ตัวนี้นะคะ
ครับครับอ๋อ
ค่ะตัวนี้ก็จะช่วยให้มีวิตามินซีนะคะช่วยให้ฟันสะอาดขาวสดชื่น
ครับ
แต่ว่ามันจะแตกต่างกันไปในเรื่องของสมุนไพรค่ะอาจารย์
ครับครับ
สมุนไพรในตัวของ Bio Herbal ตัวนี้จะมีสมุนไพร5ชนิดด้วยกันค่ะ
ครับ
Premium Whitening ก็จะมีสมุนไพรถึง15ชนิดนะคะ
อือฮึ
แล้วก็จะเป็นตัวของ Herbal Plus นะคะมีสมุนไพรทั้งไทยและต่างประเทศนี่ค่ะ11 ชนิดด้วยกัน
ครับ ครับ
Bio Dente ตัวนี้ก็7ชนิดด้วยกันจะแตกต่างค่ะ
ครับ ครับ
ก็แล้วแต่ สมาชิกชอบแบบไหนแล้วเราก็ดูแลในเรื่องของสมาชิกในช่องปากว่าเราจะแนะนำตัวนี้ให้เหมาะกับคุณยังไง
ครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราเองเนี่ยเรามียาสีฟันหลากหลายรูปแบบมันก็สร้างความเป็นต่อนะในการที่จะพูดคุยกับผู้คนได้เยอะแยะแต่เวลาเรานำเสนอเนี่ยเวลาเราจะไปพูดแน่นอนว่าเราคงจะไปพูด
ใช่ค่ะ
คล้ายๆกับให้เขารู้สึกว่าเขาลมหายใจมีปัญหาเหงือกมีปัญหาฟันมีปัญหามันก็คงยากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเทคนิคในการนำเสนอเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรากำลังจะไปเล่าเรื่องสุขภาพเหงือกและฟันสุขภาพในช่องปากให้เขาฟัง
ใช่ ใช่
พูด